สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีบทกลอนดีๆจากพี่คนดีกวีสมัครเล่นมาฝากกันเช่นเคยนะครับ ให้ชื่อว่าใครกดใคร เธอเป็นม้าต้องลากจูงถูกกดขี่ เป็นวัวที่มีแอกแบกบนหลัง เป็นช้างที่ต้องลากซุงพรุงพรัง หรือคนนั่งเขี่ยไถจอไอโฟน เธอถูกเหยียบถูกบดถูกกดทับ ถูกบังคับด้วยอำนาจห้ามผาดโผน หรือเธอโดดโลดเต้นเล่นกระโจน ร้องตะโกนร่วมกับโจรโค่นบัลลังก์ เธอรู้สึกอัปยศถูกกดต่ำ ด้านศีลธรรมจากคนดีที่คาดหวัง หรือแท้จริงเธอเพิกเฉยไม่เคยฟัง จึงพลาดพลั้งเขมรหกตกต่ำเอง เธอพร่ำบ่นว่าตัวตนถูกกดเก็บ เธอต้องเจ็บเรื่องทรงผมถูกข่มเหง หรือเธอแต่งทรงแฟชั่นไม่หวั่นเกรง เธอเกลียดเพลงเธอก็ฝืน ไม่ยืนตรง เธอถูกครอบโดยกรอบกฎ ถูกกดเชื่อง หรือหาเรื่องแซะกดซุยเป็นผุยผง เห็นเธอชูธงแบบใหม่แทนไตรรงค์ เธอจำนงจะปลิดปลด จะกดใคร